สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ คุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
ปิดท้ายเก็บตกจากเนชั่นเช้าวันนี้ 9 มิถุนายน
อืม
ก่อนจะไปชมไปรู้จักกันให้มากขึ้นกับวงบอยแบนด์น้องใหม่ล่าสุด หน้าไม่เน้นเสียงไม่ขาย โชว์แต่มัดกล้ามมัดใจสาวๆอย่างที่สโลแกนเขาว่า
อืมอืม
วงฮูนะครับ ขอมาดูนี่ก่อนครับนี่ คอลัมน์ในหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเช้าวันจันทร์วันนี้นะครับ ก็เป็นคอลัมน์ประจำที่ผมนี่ก็เขียนเป็นประจำทุกสัปดาห์
นี่แหละฮะ
วันจันทร์ครับ คอลัมน์ชื่อเดียวกับรายการช่วงบ่ายวันอาทิตย์นี่แหละครับกฤษณะทัวร์ยกล้อนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเรื่องของ มองโลกมองเรานี่ครับรายการน้องเผยเขานะครับ เอามาใช้ในหัวข้อหน่อยเขายืมมานะครับ
อืม
คือมองโลก แล้วก็มองประเทศเรานะว่าเราเหมือนกันต่างกันตรงไหนอย่างไร
ครับ
เราอยู่ในขั้นไหนของโลกนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเรื่องของอารยสถาปัตย์ร้านสะดวกซื้อ ต่างๆมากมาย นะครับ ในเมืองไทยเนี่ยร้านสะดวกซื้อเนี่ยมีอยู่นับแสนแห่งนะครับ
อืม
แต่ว่าที่ต่างจากข้อความที่ผมเสนอเช้านี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำเรื่องของอารยสถาปัตย์ตั้งแต่ทางลาดที่จอดรถป้ายสัญลักษณ์แม้แต่ห้องน้ำห้องท่าเนี่ยได้สุโคยมาก
อืม
คือแบบสุดยอดสุดยอดดูฮะนี่ฮะที่ไปถ่ายมาเห็นตอนที่เดินทางไปร่วมงานเทศกาลไทยกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ไปสำรวจเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่สาธารณะแหล่งท่องเที่ยวตลอดจน จุดแวะพักริมทาง
อืม
ถ้าบ้านเราก็คงเปรียบคล้ายๆปั๊มปตทอย่างนี้แหละครับ
ครับ
แต่ว่าบ้านเขาเนี่ยจุดพักรถระหว่างทางเนี่ยเขามักจะแยกระหว่างสถานีที่เติมน้ำมันหรือแก๊สนะครับกับร้านสะดวกซื้อ
อืมอืม
นี่ฮะอย่างที่เนี่ยฮะเป็นจุดพักรถระหว่างทางเข้าห้องน้ำห้องท่าล้างมือล้างหน้า แล้วก็ไปซื้อกาแฟซื้อขนมขบเคี้ยว ก็เป็นเหมือนคล้ายๆเซเว่นบ้านเรานะครับ
ครับ
นี่นะฮะ แต่ดูฮะที่เขาต่างจากบ้านเราก็คือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกตั้งแต่ด้านหน้า มีป้ายสัญลักษณ์นอกจากคนปกติหญิงชายก็มีรูปวีลแชร์ รูปคนถือไม้เท้าหมายความคนแก่ เด็กเล็ก
อืม
ผู้ป่วยพักฟื้น คนพิการก็สามารถมาใช้บริการร้านสะดวกซื้อเขาได้เสมอเหมือนกัน
ครับ
นี่นะครับ แล้วเข้าไปก็เป็นทางลาดทุกจุดเชื่อมหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถแม้แต่ตู้ ATM ฮะ ธนาคารบ้านเราเนี่ยยังก้าวไม่ทันเขานะฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็เรื่องของการที่จะให้คนทุกกลุ่มทุกวัย คนทุกคนเนี่ยสามารถ ทำธุรกรรมที่ตู้ ATM ได้
ครับ
บ้านเราจะเป็นขั้นแล้วก็ยังสูงเกินไปอย่างนี้เป็นต้น เรายังไม่ได้คิดตรงนี้ฮะ
อืมอืมอืม
แต่อนาคตไม่คิดไม่ได้แล้วนะครับ
อืมอืม
โดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อบ้านเรานะครับ ดูฮะของบ้านเขาเนี่ยไปไกลถึงขนาดที่ว่ามีห้องน้ำบริการนะครับ
ครับ
และห้องน้ำเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคิดถึงแต่ผู้หญิงผู้ชายคนปกติแข็งแรงนะครับ คิดถึงเด็กเล็กจะเข้าห้องน้ำยังไง จะปัสสาวะยังไงเห็นโถฉี่ไหมฮะโถฉี่ฮะเป็น universal design
เออ เออเออนี่อ๋อ
ทุกวัย ฉี่ได้เอางี้ละกันพูดง่ายๆนะครับ
ไปยืนได้
ถูกต้องครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรอยู่ที่การออกแบบอยู่ที่การดีไซน์ตอนแรกนะครับ
อืม
เมื่อก่อนสุวรรณภูมิเราไม่มีนะฮะตอนนี้ไปเปลี่ยนแล้วครับ ผมไปเสนอเขาบอกว่าเอ๊ะจะไม่ให้ฉี่เด็กฉี่แล้วครับเนี่ยฮะมีแต่โถผู้ใหญ่โถสูงๆครับ
อืม
ตอนนี้ไปเปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนเป็นแบบนี้เหรอ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยอนาคตร้านสะดวกซื้อบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
ครับ
คือทำให้ทุกคน นะเข้าถึงได้ทุกที่
มีห้องน้ำด้วย
ใช่ฮะห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำวีลแชร์ ห้องน้ำคนปกติก็แยกมาอีกห้องหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม อืมในร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อครับ
เออ
นี่แหละฮะ ก็เป็นความเติบโตก้าวหน้าทางด้านการออกแบบสร้างทำสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะทำให้คนทุกคนทุกวัยทุกสภาพร่างกายเนี่ยเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้เสมอเหมือนกัน
อืม
คือญี่ปุ่นแล้วก็หลายประเทศที่เจริญแล้วพัฒนาแล้วที่เรียกว่านานาอารยประเทศเนี่ยเขาจะใช้ Universal Design หรืออารยสถาปัตย์หรือการออกแบบที่เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมเพื่อก่อให้เกิดความสะดวกปลอดภัยของคนทุกคนทุกวัยนะครับ อารยสถาปัตย์เนี่ยจะเป็นตัวสร้างโอกาสแห่งความเสมอภาคในสังคม
อืม
นะฮะเป็นจุดสตาร์ทเริ่มต้นก่อนจะไปแข่งขันในวิชาชีพหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยเขาสร้างทำสภาพแวดล้อมด้วยอารยสถาปัตย์เพื่อให้คนทุกคน ทุกสภาพร่างกายแม้แต่คนทุกวัยเนี่ยมีความเสมอกันก่อนในโอกาสก่อน
อืมอืม
อย่างน้อยก็โอกาสออกจากบ้านนะฮะโอกาสจะไปร้านสะดวกซื้อ
ครับ
โอกาสจะเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว โอกาสจะเข้าตึกอาคารสถานที่สาธารณะต่างๆเนี่ยให้เสมอภาคกันก่อน
อืม
ด้วย Universal Design ด้วยอารยสถาปัตย์ก็ฝากไว้นะครับ นี่แหละครับ ก็อย่าลืมนะครับไปหาอ่านได้ในรายการในคอลัมน์กฤษณะทัวร์ยกล้อ
ของวันนี้นะฮะวันจันทร์
section บันเทิงทุกเช้าวันจันทร์
วันจันทร์นะ อ่า
นะครับ ทีนี้ก็มาถึง วงบอยแบนด์น้องใหม่ล่าสุดที่กำลังฮือฮาอย่างยิ่งในโลกออนไลน์
ครับ
นะครับ ชื่อว่าวงฮูก่อนอื่นไปดูตัวอย่างโฆษณาก่อนนี้ไหมครับ
อ่า
เชิญครับ
หยุดคิดถึงฉันบ้างได้ไหม ก็บางทีฉันก็เบื่อก็บางที่ฉันก็รับไม่ไหวหากจะมีใครมารักฉันทั้งวัน No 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 baby ฉันผิดเองที่ทำให้เธอเพ้อไปฉันผิดเองที่ทำให้เธอบ้าไป ฉันรู้ดีว่าทำให้เธอกลั่นใครแต่จะทำยังไงก็ไม่รู้ฉันผิดเองทำเธอรักมากมายฉันผิดเองจนต้องมาเจอกับความวุ่นวายแต่เธอนั้นต้องเข้าใจ เพราะฉันไม่อาจรักเธอได้ทุกคน
ขอแนะนำกาแฟที่มีส่วนผสมของ Q10
นี่แหละครับกำลังฮือฮาเลยนะครับ I'm too look good in good looking คือฉันหล่อไป ฮะจาก3หนุ่มวงฮู ฮูนี่นะครับเขาก็ย่อมาจากฮูจากวินมอเตอร์ไซค์
เออ
W นะฮะคนแรกเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์คนที่2
เออ
H เนี่ยมาจากเฮียขายอุปกรณ์ก่อสร้าง บุคลิกลักษณะของแต่ละคนทั้ง3คนในวงฮูนะครับ
<laughs> โอ้โห
O นี่มาจากหนุ่มออฟฟิศ
หนูออฟฟิศอ๋อ
ดูฮะแต่ละคนเนี่ยเขาประกาศชัดเจนเป็นสโลแกนว่า หน้าไม่เน้นไม่ขายเสียงด้วย
เออ
เพลงที่ยินเนี่ย lip sync นะครับ
ฮะ
คุณบอยโกศิยพงษ์แต่งแล้วก็ภาษาเรียบเรียงให้เป็นเพลงที่กำลังฮอตฮิตอย่างยิ่งณขณะนี้
อืม
และก็คงจะฮอตมากขึ้นมากขึ้นแหละครับด้วยบุคลิกไอเดียการนำเสนอออกสู่ตลาดเพลงรุ่นใหม่ในนามบอยแบนด์ล่าสุดนะครับไม่เหมือนใครครับ
ฮู
ฮู
วินมอเตอร์ไซค์
เขาคือใคร <laughs> สามคนนี้แหละ
เออ
แล้วก็รายการกฤษณะมิดไนท์ช่วงมหาโชว์เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าโอ้โหแฟนๆฮือฮาเป็นอย่างยิ่งเราก็ไปสัมภาษณ์เจาะลึกเข้ามาแล้วนะครับ
<laughs> สาวคนนี้เหรอ
ถูกต้องฮะไปที่นี่ฮะลานกิจกรรมสยามดิสคัฟเวอรี่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองครับ
เออ
ตรงหน้าสตูดิโอ downtown ของเนชั่นทีวีดิจิตอลของเราครับ
เออ
ดูฮะตอนนี้กลายเป็นศูนย์รวมแฟชั่นความแปลกใหม่ ทุกๆด้านที่เนชั่นทีวีดิจิตอลนำเสนอ
เออ เออ
ผ่านลานกิจกรรมแล้วก็สตู downtown ของเราที่ สยามดิสคัฟเวอรี่นี่แหละครับ
ฮะ
โอ้โหดูฮะดูแต่ละคนนะฮะ
นี่มารายการคุณกฤษณะเหรอ
มารายการช่วงมหาโชว์ของผมนี่นะครับ
<laughs>
วงฮูนี่นะครับไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องคลิปหลุดนะครับ มีแต่ผ้าหลุดอย่างเดียวครับ <laughs> เอกลักษณ์ก็นี่ฮะเนี่ยตอนแรกก็มาใส่ชุดเต็มที่ก่อนเต็มพิกัดก่อนนะฮะ
เออ
วินมอเตอร์ไซค์เห็นไหมคนซ้ายสู่วินมอเตอร์ไซค์แล้วเริ่มหลุดแล้วครับฟับโอ้โหพอหลุดปุ๊บเนี่ยสาวๆมากันเพิ่มเลยครับ
<laughs>
หนุ่มๆด้วยครับ
เออ
<laughs> แล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า เด็กไทยยุคใหม่เนี่ย หน้าตาเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้บางทีถูกไหมครับแต่ว่าเราเลือกให้มีสุขภาพดีได้ฟิตร่างกายให้
เออ อืม
fit and firm เหมือนหนุ่มฮูทั้ง3คนนี่แหละครับ ดูฮะอาตีอาเฮียมากันเนี่ยนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวที่เวลาหมดแล้วฮะพรุ่งนี้มาฟังความในใจของหนุ่มฮู3คนนี้หน่อยฮะ
อืมอืม
เขาคิดอย่างไรเขารู้สึกไงว่าโอ้โหเหมือนกับว่ามันโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนนะครับ
อืม
แล้วไปไหนมาไหนเนี่ยผิดกันฟ้ากับเหวกับเมื่อสมัย2 เดือนที่ผ่านมาหลังจากหนังโฆษณาชิ้นเมื่อสักครู่นี้ออกสู่ โลกออนไลน์แล้วก็ท้องตลาด
<laughs> เดี๋ยวรอดู
นะครับ
นะฮะ
ได้ครับ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ